วัสดีครับ วันนี้ผมมีที่ดินมาขาย1 ไร่กับ 73.6 ตารางวาครับ ตอนนี้มีบ้านอยู่ แต่หลายคนที่ผ่านไปผ่านมานี้ บอกว่าบ้านเก่า บ้านโทรมผมก็เลยโอเค งั้นรื้อออกให้เลย ที่ดินเลยกลายเป็นที่ดินเปล่าครับ ใครจะเอาไปทำอะไรก็ง่าย จะเอาไปปลูกบ้านใหม่ทำสวน หรือเปิดร้านค้า ก็ได้ทั้งหมดนะครับทำเลดีครับ ใกล้เซเว่น ใกล้โรงเรียน ใกล้ตลาด ใกล้ และทางสะดวก ขายในราคาดี เพียงตารางวาละ 5,000 บาทเท่านั้นครับ ลองคำนวณดูครับ ถือว่าคุ้มมากๆ สนใจโทรมาคุยตามเบอร์ที่จะบอกได้เลย หรือจะมาดูที่จริงก็ได้ครับ เพื่อถูกใจ จะได้ปิดจ็อบกันง่ายๆ เบอร์โทรที่มี 3 เบอร์ คือ 095 916 7396 095 032 3994 และเบอร์ 062 673 9359 เจ้าของขายเองครับ สวัสดีครับ